ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบอันดับพระเหรียญเก่าที่สร้างก่อนปีพศสองพันห้าร้อย เหรียญอมตะ เหรียญเก่ายอดนิยม เหรียญหายาก และเหรียญที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง พระเหรียญมีการจัดสร้างมานานนับร้อยปี นับแต่มีการสร้างมาในประเทศไทยและได้มีการบันทึกไว้ โดยการจัดสร้างไว้ก็เป็นที่ระลึกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพบูชาในตัวของพระอาจารย์ จัดสร้างให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ ที่ทางวัดได้จัดขึ้น เช่นสร้างเสนาศาสนะ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาพกติดตัว และมีความเชื่อในเรื่องพุทธคุณของพระอาจารย์ที่ตัวเองเคารพนับถือ จนเกิดประสบการณ์และเกิดความนิยมขึ้นในกลุ่มและขยายวงกว้างออกไป จนถึงระดับกว้างขึ้นและทำให้มีราคาเช่าหาแลกเปลี่ยนบูชาสูงขึ้นเรื่อยๆ และหายากขึ้นทุกวัน บางเหรียญหาดูและหาชมได้ยากมากแล้วในปัจจุบัน และนี่ก็คือสิบอันดับ พระเหรียญเก่าที่สร้างก่อนปีพศสองพันห้าร้อย เหรียญอมตะเหรียญเก่ายอดนิยม เหรียญหายาก และเหรียญที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูงในชุดที่เจ็ด อันดับที่สิบ เหรียญรุ่นแรกพระครูกรวัดพระพลาชัย จังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญพระเพชรคุณมุนี หรือกร สุวรรณโชโต วัดพระพลาชัย จังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี และพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมรูปหนึ่งของเมืองเพชรบุรี ร่วมสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนกหลวง หลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุ หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองเป็นต้น โดยท่านเป็นศิษย์ผู้สืบสายพุทธคมจากหลวงพ่อฤทธิ์ อดีตเจ้าวาดวัดพระพลา ซึ่งภายหลังที่หลวงพ่อฤทธิ์ท่านมรณภาพลง หลวงพ่อกรจึงได้รับสืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาส โดยท่านปกครองวัดพระพลาชัยในช่วงระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อแจกในคราวจัดงานฉลองสมณศักดิ์ของหลวงพ่อ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มข้างเลื่อยรูปอาร์มแบบมีหูในตัว มีการสร้างด้วยเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเพียงเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ แต่น่าจะประมาณไม่เกินห้าร้อยเหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่สร้างในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เหรียญเก่าหาชมยากของเมืองเพชรบุรีสร้างน้อย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของพระครูกรวัดพระพลาชัยจังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่ทิมรัตนโชโตเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดนวลนรดิศหรือวัดมะกอกในเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ของวัดระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ท่านเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสรูปที่แปดของวัดประยูรวงศาวาสหรือวัดรั้วเหล็ก ธนบุรีกรุงเทพมหานคร หลวงปู่ทิมชาติภูมิท่านเป็นชาวบางบำรุธนบุรี ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ทิมที่วัดนวลนรดิศพร้อมกับจัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้น มีเนื้อเงินเนื้อทองแดงกระไหลทองกรรมการและเนื้อทองแดงธรรมดาซึ่งกล่าวกันว่าเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรีซึ่งเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ทิม ซึ่งย้ายมาจากวัดประยูรวงศาวาสพร้อมกัน และมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนวลนรดิศหลายปีได้ร่วมปลูกเสก กับหลวงพ่อแช่มธรรมนันโท อดีตเจ้าวัดวัดนวลรูปต่อมา ซึ่งเหรียญนี้สร้างจำนวนน้อยจึงหายากและมีค่านิยมสูงที่สำคัญคนพบเห็นมักจะไม่ทราบว่าเป็นเหรียญของท่าน เนื่องจากไม่มีการระบุชื่อของท่านและวัด สำหรับอัฐิของหลวงปู่ทิมได้บรรจุณสถูปเจดีย์หลังพระวิหารโดยปัจจุบันได้มีการสร้างศาลาจตุรมุขประดิษฐานรูปหล่อของหลวงปู่ทิมและหลวงพ่อแช่มไว้ให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมวัดนวลนรดิศ กรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนีหรือหลวงพ่อแช่ม ท่านเกิดเมื่อปีกุลปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อเจริญวัยขึ้นโยมบิดามารดาได้ให้ท่านมาอยู่ที่วัดฉลอง ตำบลฉลองอำเภอทุ่งคาซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อท่านเท่าเจ้าอาวาสวัดฉลองในเวลานั้น หลวงพ่อแช่มได้บรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ศึกษาเล่าเรียนด้านวิปัสสนาธุระอยู่ที่วัดฉลองมาตลอดจนมีความเชี่ยวชาญ หลวงพ่อแช่มเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง จึงเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านโดยทั่วไป ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พ่อท่านเท่ามรณภาพ หลวงพ่อแช่มจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดฉลองสืบต่อมา โดยเหรียญหลวงพ่อแช่มพิมพ์สี่เหลี่ยมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ผู้สร้างก็คือหลวงพ่อปาน ออกที่วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตามหนังสือ อัฐประวัติของหลวงพ่อปานกล่าวว่า ตัวท่านเป็นพระภิกษุที่ศรัทธาการธุดงควัตร ช่วงหนึ่งของท่านประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านได้เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ต มาประจำที่วัดท่าฉลอง หรือวัดฉลองในปัจจุบันมีหลวงพ่อช่วงเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้รับรูปเหมือนของหลวงพ่อแช่มที่ทางวัดจัดพิมพ์ขึ้น และปลุกเสกกลับไปที่วัดด้วย และท่านก็ได้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มพิมพ์นี้ขึ้น จึงพอสรุปได้ว่าเหรียญหลวงพ่อแช่มพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์นี้สร้างโดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยทำการปลูกเสกที่วัดบางนมโคนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาของ เหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ออกวัดบางนมโคนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่เจ็ด เหรียญรุ่นแรกพระพรหมนคราจารย์ หรือหลวงพ่อดีวัดแจ้งพรหมนครจังหวัดสิงห์บุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงพ่อดีท่านได้สร้างความเจริญให้กับวัดแก้งพรหมนครเป็นอย่างมาก ท่านสร้างพระอุโบสถศาลาการประเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมกุฏิและโรงเรียนประชาบาลวัดแก้งพรหมนคร ด้วยปฏิปทาของหลวงพ่อดีที่มีเมตตาต่อชาวบ้านและประชาชนโดยทั่วไป เคร่งครัดในพระธรรมวินัยจึงมีคนเคารพศรัทธาท่านมาก ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนก็มาให้หลวงพ่อช่วยปัดเป่าให้ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อดีนั้นมีเหรียญรุ่นแรกที่สร้างขึ้นจากชาวบ้านและลูกศิษย์ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างในงานฉลองสมณศักดิ์ในคราวที่หลวงพ่อได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูพรหมจริยคุณในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งพระมหาบุญช่วยซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อดีได้ขออนุญาตจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นจำนวนสามร้อยเหรียญเป็นเนื้อทองแดงมีทั้งไม่มีกระไหลและมีกระไหล และเมื่อเหรียญสร้างเสร็จแล้วพระมหาบุญช่วยได้นำไปให้พระครูสังวราสมาธิวัฒน์ วัดจักรวรรดิปลุกเสกให้หลังจากนั้นก็นำไปขอให้ท่านเจ้าประคุณพระมงคลทิพย์มุนีเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสปลุกเสกให้อีก ต่อจากนั้นจึงได้นำเหรียญไปขอให้หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่ปลุกเสกให้อีกทีหนึ่ง จากนั้นจึงได้นำเหรียญทั้งหมดไปถวายหลวงพ่อดีที่วัดแจ้งพรหมนครเพื่อปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้อีกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแจกจ่ายให้ลูกศิษย์และญาติโยมต่อไป ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกพระพรหมนคราจารย์หรือหลวงพ่อดีวัดแก้งพรหมนครจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญพระแก้วมรกตวัดมหาชัยหรือวัดเหนือจังหวัดมหาสารคาม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม วัดมหาชัยเดิมชาวมหาสารคามเรียกว่าวัดเหนือเมื่อครั้งที่พระสารคามมุนี สารพุทธสโล ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดได้ปกครองวัดมหาชัย ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างพระอุโบสถ แต่ภายในอุโบสถยังขาดพระประธาน ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจัดสร้างพระประธานพร้อมด้วยพระโมคคัลลาพระสารีบุตรครั้งนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์พอสมควรจึงได้จัดสร้างเหรียญพระพุทธเพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมก่อสร้างพระประธานในครั้งนี้ พระสารคามมุนีท่านได้เดินทางด้วยตัวเองลงไปจ้างโรงงานที่กรุงเทพเป็นผู้ออกแบบเหรียญมีลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อม มีจำนวนการสร้างประมาณห้าร้อยเหรียญ สำหรับพิธีพุทธาภิเษกวัดมหาชัยได้ประกอบพิธียิ่งใหญ่มีพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกในสมัยนั้น ล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและภาคอีสานเช่น หลวงปู่รอด จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่อ้วนติสโล หลวงปู่โม่งวัดโพสี หลวงปู่สุนวัดเสือโก้กเป็นต้น วัดมหาชัยได้มอบเหรียญนี้เป็นที่ระลึกให้แก่ญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปจำนวนหนึ่ง เนื่องจากพุทธศิลป์คล้ายจำลองมาจากพระแก้วมรกต เหรียญนี้จึงถูกเรียกชื่อว่าเหรียญพระแก้ววัดมหาชัย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญพระแก้ววัดมหาชัยหรือวัดเหนือ จังหวัดมหาสารคามปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมวัดราชธานี จังหวัดสุโขทัย เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระครูวินิจฉัยพุทธบัญญัติหรือหลวงปู่ทิม ยศทินโน วัดราชธานี อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่สอง ปกครองวัดระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม และอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย ท่านเป็นพระเถระยุคเก่าที่เชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และมีความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถาอีกองค์หนึ่ง โดยเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่ง และยังเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของเกจิอาจารย์ยุคต่อมาหลายองค์ เช่น หลวงพ่อปี้วัด ด่านรานหอย หลวงพ่อเรืองวัดปากคลองช้างเป็นต้น วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงปู่ทิมมีอาทิเหรียญปั๊มเหมือนรูป ท่านรุ่นแรกฉลองสมณศักดิ์พระครูวินิจฉัยพุทธบัญญัติ ที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์มด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนั่งสมาธิเอามือทั้งสอง วางจับที่เข่าด้านล่างมีอักษรไทยจารึกว่าหลวงพ่อพระครูวินิจฉัยพุทธบัญญัติ ส่วนด้านหลังเป็นอักขระขอมมะอาโอ ไม่ปรากฏรายละเอียดของปีพศที่สร้างและเนื่องในโอกาสอะไรแต่จากชื่อราชทินานามที่ระบุไว้ต้องสร้างหลังปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองที่ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ และก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระโบราณวัดถาจารย์ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมวัดราชธานีจังหวัดสุโขทัย ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออินวัดสัตนาถปริวัติจังหวัดราชบุรีเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญพระครูวินัยธรรมหรือหลวงพ่ออินมีการจัดสร้างสองครั้ง ครั้งแรกในงานทำบุญอายุเจ็ดสิบสองปีมีจำนวนไม่มากนักเป็นยันอักขระใหญ่แต่มีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นแถวตรง ต่อมาในปีเดียวกันได้จัดสร้างอีกครั้งแต่เป็นตัวหนังสือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โค้ง เมื่อนำมาถวายหลวงปู่พระครูวินัยธรรมหรือหลวงปู่อินไปแล้วหลวงปู่อินได้เก็บเหรียญไว้ โดยไม่ยอมแจกเหมือนครั้งแรกแล้วบอกกับผู้ที่ปรารถนาจะได้ว่า รอหลวงปู่มรณภาพเสียก่อนแล้วค่อยเอาไปแจกกันเหรียญทั้งสองครั้งนี้ดีไปคนละอย่าง คือ หนึ่ง เหรียญตัวหนังสือปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตรง ค่อนข้างจะหายากเพราะสร้างน้อยและยากต่อการพบเห็น ถ้ามีก็จะดูกระไรดูค้ำๆ สอง เหรียญตัวหนังสือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โค้ง สร้างปริมาณมาก มีสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ ทั้งเนื้ออัปปาก้าและเนื้อทองแดงกระไหลเงินและกระไหลทองแต่ค่อนข้างจะสดนิดหน่อยตามตำนานได้กล่าวว่า หลวงปู่พระครูวินัยธรรมหรือหลวงปู่อินปลูกเสกนานถึงสิบ กว่าปี ก่อนจะนำมาแจกจ่ายก่อนท่านมรณภาพไม่กี่เดือนเท่านั้น จัดเป็นเหรียญยอดนิยมเหรียญหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี พุทธคุณในเหรียญรุ่นนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมประสบการณ์มีมากมายให้กล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน จำนวนการสร้างไม่ทราบแน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่ออินวัดสัตนาถปริวัติจังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดนายางจังหวัดเพชรบุรีเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงพ่อแช่มนั้นท่านเป็นพระเกจิยุคเก่าของจังหวัดเพชรบุรีเกจิยุคเดียวกันกับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามปรมาจารย์ผู้สืบสายวิชาอาคมเวทมนต์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญรุ่นแรกของท่านที่จัดสร้างในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ว่ากันว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดเหรียญหลักเหรียญหายากที่สุดของเมืองเพชรบุรี หายากกว่าเหรียญของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเสียอีก เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแช่มมีประสบการณ์สูงมากคนพื้นที่ต่างหวงแหน แขนเดี่ยวองค์เดียวไปเหนือล่องใต้อุ่นใจมีหลวงพ่อแช่มคุ้มครองให้รอดปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ หลวงพ่อแช่มท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญรุ่นแรกสภาพสวยๆทะยานขึ้นหลักแสนไปนานแล้วและเป็นที่ต้องการของคนเมืองเพชรเป็นอย่างมากหายากที่สุดของเมืองเพชร เข้าใจว่าคงสร้างไม่เกินหลักร้อยเหรียญ หรืออย่างมากก็คงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนายางปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปวงรี ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม ล้อมรอบด้วยกรอบที่มีลวดลายกนกและข้อความ พระอินทโชติระบุปีพศที่สร้างเหรียญพศเจ็ดสิบสาม ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยัน ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดนายางจังหวัดเพชรบุรี ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับเหรียญหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตรุ่นแรกนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียวที่สร้างขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ กล่าวคือสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในงานทำบุญอายุครบแปดสิบปีและหลวงพ่อยังได้นำมาแจกพระและสามเณรที่ได้เดินทางมาสอบนักธรรมตรีโทและเอกที่วัดเขียนเขต นอกจากนั้นยังแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหาร ดังนั้นศิลปะของเหรียญจึงเป็นเหรียญข้างเลื่อยตามเทคโนโลยีการทำเหรียญในยุคนั้นและบล็อกก็เป็นรูปแบบนูนต่ำที่มีความคลาสสิก ของยุคสมัยนั้นดังนั้นการที่จะชี้ขาดความแท้เก๊ของเหรียญก็ต้องเน้นที่พิมพ์ทรงความคมชัดและธรรมชาติของเหรียญปั๊ม เท่าที่เคยพบเห็นมีเฉพาะเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเท่านั้นจากจำนวนเหรียญที่มีหมุนเวียนในวงการคาดว่า เหรียญของหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตรุ่นแรกชนิดเนื้อทองแดงมีการสร้างใน หลักร้อยเท่านั้นเอง ส่วนเหรียญเงินนั้นเป็นตำนานของการสะสมไปแล้ว โดยมูลค่าการสะสมนั้นเหรียญทองแดงในสภาพสวยสมบูรณ์ที่มีมูลค่าการสะสมตั้งแต่หลักแสนปลายๆถึงหลักล้านส่วนเนื้อเงินสภาพสวยๆก็ต้องว่ากันที่หลักล้านต้นๆแน่นอน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระครูวรเวทมุนีหรือหลวงพ่ออีพุทธสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีพระเกจิผู้โด่งดังในยุคสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองพร้อมกับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมและหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกในนามจาดจงคงอี วัตถุมงคลที่ท่านสร้างแจกจ่ายให้แก่เหล่าทหารล้วนทรงพุทธคุณปรากฏเป็นที่ย้ำเกรงของศัตรู ท่านยังเป็นพระเกจิผู้อุทิศตนเสริมสร้างพระพุทธศาสนาและพัฒนาชุมชน เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนเปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่านสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีการจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินและเนื้อทองแดง พุทธลักษณะจัดสร้างเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์รูปไข่สำหรับผู้ชายและพิมพ์พุ่มข้าวบินสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะพิมพ์รูปไข่นับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มหูเชื่อมด้านข้างปั๊มกระบอกด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออีนั่งสมาธิเต็มองค์เหนืออาสนะ เหนือศีรษะท่านเป็นตัวอุณาโลมและมีอักษรขอมอุมะอะ ด้านข้างทั้งสองมีอักษรไทยว่า พระอุปชาอีและวัดสัตหีบใต้อาสนะเป็นรูปดอกจันส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่ทราบแน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือสิบอันดับพระเหรียญเก่าที่สร้างก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เหรียญอมตะเหรียญเก่ายอดนิยมเหรียญหายากและเหรียญที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง ในชุดที่เจ็ด และพบกันใหม่ในชุดที่แปดอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ